I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลมีสะดุ้งนะครับเอาอิติฮัดเอาจริงแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมทุ่มเงิน100 ล้านเพื่อล่าตัวโมเมดซาลาห์เข้าสู่ทีมให้ได้ก่อน deadline ในสัปดาห์หน้า หลังจากที่แอดมินได้ให้ข่าวไปเมื่อช่วงเช้านะครับล่าสุดน่าจะเป็นจริงแล้วเลยครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดกับการย้ายทีมของโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าทีมชาติอียิปต์อีกครั้งหนึ่งแล้วหลังมีคำยืนยันออกมาชัดเจนว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรอัลอิติฮัดสโมสรชื่อดังจากลีกซาอุดิอาระเบียนั้นกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เพื่อหวังเซ็นสัญญากับโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าของทีมลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนช่วงที่ตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงโดยคาดการณ์ว่าข้อเสนอจำนวนมหาศาลที่กำลังจะเดินทางมาถึงสโมสรลิเวอร์พูลนั้นอาจจะทำให้โมซาลาห์เกิดอาการหวั่นใจก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะฮะ โดยรายงานนี้นะครับมาจากทางด้านของลูดี้กาเลตติสายข่าวที่มีความน่าเชื่อถือชาวอิตาลีก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยกล่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะได้รับข้อเสนอจำนวนมหาศาลหรือไม่ก็ตอนนี้ข้อเสนอดังกล่าวนั้นอาจจะถึงโต๊ะที่ทำงานทางสโมสรลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วโดยข้อเสนอจำนวนมหาศาลนี้มาจากทางด้านของสโมสรอัลอิติฮัดทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียและมีการคาดการณ์กันว่าข้อเสนอการขอซื้อตัวโมเมดซาลาห์ที่ทางลิเวอร์พูลนั้นได้รับจะมีมูลค่าสูงถึง100 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวดังนั้นถ้าหากสมมติว่าลิเวอร์พูลตอบรับข้อเสนอดังกล่าวนี้แล้วก็จะทำให้โมซาลาห์กลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าในการย้ายทีมสูงที่สุดในลีกซาอุดิอาระเบียในทันทีนะครับ โดยทางด้านรูดี้กาเลติยังยืนยันต่อไปว่าทางสโมสรอัลอิติฮัดของกุนซือนูโนเอสปริโตซันโตนั่นได้ตัดสินใจเป็นที่แน่นอนแล้วว่าจะลองเสี่ยงโชคด้วยการยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลเพื่อเซ็นสัญญากับโมซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว100 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 78.4 ล้านปอนด์และพวกเขาก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะยินดีตอบรับข้อเสนอดังกล่าวนี้จากทางอัลอิติฮัดและยอมปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมให้กับทีมของพวกเขาในทันทีโดยสถิติการย้ายทีมที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกซาอุดิอาระเบียณตอนนี้ตกเป็นของเนย์ม่าร์สตาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลโดยเนย์ม่าร์ย้ายมาร่วมทีมอัลอิลัสด้วยค่าตัวสูงถึง 77.3 ล้านปอนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ที่นั้นทางนักข่าวรายนี้ก็แสดงความเชื่อมั่นว่า ลิเวอร์พูลน่าจะตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวนี้จากทางอัลอิติฮัดค่อนข้างแน่นอนหากมีข้อเสนอยื่นเข้ามาจริงๆเพราะนั่นทางลิเวอร์พูลนั้นแสดงความชัดเจนมาตลอดว่าจะไม่มีทางปล่อยตัวโมเมดซาลาห์ออกจากทีมโดยเด็ดขาดในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะได้ค่าตัวสูงขนาดไหนก็ตามทีแต่ถึงนั้นหลายฝ่ายต่างก็แสดงความเชื่อมั่นว่าการที่ลิเวอร์พูลรั้งตัวโมซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ฉะนั้นก็หมายความว่าพวกเขามีโอกาสที่จะปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมในฤดูกาลหน้าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนั่นเพราะโมซาลาห์กำลังจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้าดังนั้นลิเวอร์พูลน่าจะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องยอมขายศูนย์หน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้ออกจากทีมไปในทันทีเพราะดีกว่าที่จะต้องเสียซาลาห์ไปแบบฟรีนั่นเองนะฮะโอ้โห เบนจาคอบเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวไรอัน สกาเฟนแบร์กอย่างเป็นทางการในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะและจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนั้นก็วัดกันตรงนั้น เบนจาคอบนะครับสายข่าวชื่อดังจาก CBS Sport ก็ได้ออกมาให้ข่าวที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องลุ้นติดตามกันอีกครั้งหลังจากที่ตัวของเขานั้นก็ได้ออกมาตีข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังมีแผนที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวไรอัน สกาเฟนแบร์กอย่างเป็นทางการในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะและดีลนี้น่าจะเป็นดีลชี้ขาดและวัดใจทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกไปเลยว่าทีมของพวกเขานั้นจะยอมปล่อยตัวไรอัน กราเฟนแบร์กออกจากทีมให้กับลิเวอร์พูลหรือไม่โดยเบนจาคอบยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่มีความต้องการที่จะคว้าตัวไรอัน สกาเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนจะปิดตัวลงเพราะถือได้ว่ากองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้เป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทางลิเวอร์พูลนั้นมีความต้องการตัวเป็นอย่างมากและจากข่าวที่ตัวเขาได้รับและได้ยินมานั้นก็ดูเหมือนว่าไรอัน สกาเฟนแบร์กนั้นมีความต้องการที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและทำงานภายใต้การดูแลของเจอร์เก้นคล็อปด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงมากทีเดียวที่ดีลการย้ายทีมของไรอัน สกาเฟนแบร์กจะเกิดขึ้นในช่วง 3-4 วันสุดท้ายของช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้และถือได้ว่าเป็นการวัดใจกันไปเลยว่าไบเยิร์นมิวนิกจะยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมหรือไม่เพราะณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมีแต้มต่อกับทางไบเยิร์นมิวนิกอยู่พอสมควรเลยทีเดียวเพราะตัวนักเตะใจไม่อยู่กับทีมอีกต่อไปแล้วนั่นเองนะฮะโดยณตอนนี้ทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นคนใหม่ในตำแหน่งกองกลางสารพัดประโยชน์ที่ไม่ใช่กองกลางหมายเลข 6 อีกต่อไปแล้วและชื่อของไรอัน สกาเฟนแบร์กนั้นก็เป็นชื่อที่ทางลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพมาเป็นระยะเวลานานแล้วและเคยติดต่อพูดคุยในเดี๋ยวนี้กับทางด้านไบเยิร์นมิวนิกไปแล้วตั้งหลายครั้งแต่ทีมของพวกเขานั้นก็ไม่ต้องการปล่อยตัวนักเตะดาวรุ่งพรสวรรค์สูงรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใด และได้ตอบปฏิเสธความสนใจของลิเวอร์พูลมาโดยตลอด แต่จากการที่ณตอนนี้ตัวของไรอัน สกาเฟนแบกกำลังพิจารณาการย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกเพราะได้รับทราบข่าวแล้วว่าตัวของเขานั้นไม่ใช่ตัวหลักภายในทีมของโทมัสทูเคิลซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ไรอัน สกาเฟนแบกกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะดังนั้นตอนนี้จึงถือได้ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีเลยนะครับที่จะเสริมทัพด้วยนักเตะรายนี้ตามที่พวกเขานั้นต้องการแต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องใช้เงินจำนวนมากถึง 48 ล้านปอนด์เลยทีเดียวสำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ถ้าหากยังหวังที่จะได้ตัวไรอัน สกาเฟนแบกเข้าสู่ทีมให้ได้ทันก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนจะปิดตัวลงนะฮะ ช็อกลิเวอร์พูลเตรียมปล่อยมาติอุส มูเชียรอฟสกี้พ้นทีมหลังไม่สามารถแจ้งเกิดกับทีมชุดใหญ่ได้สโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าณตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นนะครับกำลังเตรียมที่จะปล่อยตัวมาติอุส มูเชียรอฟสกี้กองหน้าดาวรุ่งชาวโปแลนด์ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยหลังจากที่ผ่านมานั้นตัวของนักเตะรายนี้ได้ใช้ความพยายามมาโดยตลอดที่จะก้าวขึ้นมาเล่นภายในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับจนต้องทำให้ตัวของนักเตะอายุน้อยรายนี้มีความคิดที่จะกลับไปเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งของเขาใหม่อีกครั้งกับทีมเล็กๆเพื่อสร้างชื่อเสียงและให้มีทีมในยุโรปกลับมาให้ความสนใจและคว้าตัวเขาอีกครั้งโดยรายงานนี้มาจากคูบาซูเวรินนะครับนักข่าวชื่อดังแห่งสปอร์ตโปแลนด์ก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ล่าสุดเมื่อวันนี้ว่า มาติอุส มูเชลอฟสกี้นั้นกำลังใกล้ที่จะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลเต็มแก่แล้ว และเขาอยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วเพราะณตอนนี้ตัวของเขาได้รับทราบถึงสถานการณ์ของตัวเองแล้วว่าไม่น่าที่จะสามารถแจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลได้อีกต่อไปแล้วแต่ตัวของเขานั้นนะครับก็ไม่มีความต้องการที่อยากจะย้ายกลับไปค้าแข้งในลีกประเทศโปแลนด์บ้านเกิดของตัวเองแต่อย่างใดและดูเหมือนว่ามูเชียลอฟสกี้กำลังเข้าใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับสโมสร TSV เฮิร์สบวกทีมในลีกออสเตรียในเร็วๆนี้ซึ่งแน่นอนว่าการย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลของกองหน้าในวัย 20 ปีรายนี้จะเป็นการย้ายออกจากทีมแบบถาวรนะครับและไม่ใช่การปล่อยตัวแบบยืมตัวแต่อย่างใดและตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังเร่งเจรจาเรื่องสัญญาการย้ายทีมของนักเตะรายนี้อยู่และคาดกันว่าจะตกลงกันได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดยทางด้านของมาติอุส มูเชียลอสกี้ย้ายมาจากสโมสร SMS Woods ทีมในลีกโปแลนด์นะครับมาร่วมทัพลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2020 โดยตอนนั้นตัวของเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น โดยณตอนนั้นนะครับมูเชียลอฟสกี้ถูกยกย่องว่าเป็นเมสซี่แห่งโปแลนด์ซึ่งก็มาจากความสามารถในการครอบครองบอลและการกระชากลากเลื้อยสุดสะเดาไม่แพ้ลีโอเนลเมสซี่สมัยที่กำลังพีคๆนะฮะและณตอนนั้นนะครับก็มีหลายสโมสรในยุโรปต่างก็แข่งขันไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแต่สุดท้ายก็เป็นลิเวอร์พูลที่ประสบความสำเร็จและคว้าตัวมูเชียลอฟสกี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จนะครับ และหลายฝ่ายก็มองว่ามูเชียลอฟสกี้นั้นนะครับน่าจะแจ้งเกิดและดังเป็นพลุแตกกับลิเวอร์พูลได้ในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ในช่วงระยะเวลา 3 ปีกับการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์มูเชียลอสกี้นั้นตัวของเขาก็เคยถูกเจอร์เก้นคล็อปเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลและได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามมาแล้วในเกมฟุตบอลถ้วยแต่เจ้าตัวกลับไม่สามารถแจ้งเกิดได้เป็นผลสำเร็จนะครับและที่ผ่านมานั้นตัวของมูเชียลอสกี้ก็ขึ้นขึ้นลงลงกับการฝึกซ้อมกับผู้เล่นทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลและรุ่นU 23 ปีจนแล้วจนรอดเจ้าตัวก็ยังไม่เคยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่เกมเดียวจนถึงณตอนนี้ตัวของมูเชียลอสกี้กำลังจะมีอายุครบ 20 ปีแล้วซึ่งเจ้าตัวก็มองว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องกระทำการอะไรบางอย่างกับอนาคตของเขาเองและการกลับไปเริ่มต้นใหม่ในลีกระดับที่ต่ำกว่านั้นก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดอาจจะทำให้ตัวของเขานั้นสามารถกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมลเลอร์ยกย่องการประเดิมแอนฟิลด์อันยอดเยี่ยมของโซโบ นิวเมลเลอร์นะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลออกมาร่วมยกย่องการประเดิมสนามอันยอดเยี่ยมต่อหน้าแฟนๆหงส์แดงในถิ่นแอนฟิลด์ของโดมินิกโซโบสไลในเกมที่แซงชนะบอร์นมัธ 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ โซโบสไลนะครับได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match จากแฟนๆในเกมที่แซงชนะบอร์นมัธ 3-1 ทั้งที่ลิเวอร์พูลเหลือผู้เล่นแค่ 10 คนเท่านั้นโซโบสไลยอดเยี่ยมมากเมลเลอร์กล่าวในรายการ Liver Show ทาง LFC TV Go ช่างเป็นการประเดิมสนามในบ้านที่ยอดเยี่ยมจริงๆเขาลงเล่นตลอดทั้งเกมและผมคิดว่าแฟนๆเพลิดเพลินจริงๆที่ได้เห็นเขาลงเล่นเป็นครั้งแรกที่แอนฟิลด์สิ่งเดียวที่เราจะเห็นจากเขาก็คือเขาจะเข้าไปในกรอบเขตโทษของคู่แข่งและมีความตั้งใจที่จะขึ้นไปข้างหน้าและเช่นกันกับการทำงานในส่วนของเกมรับและผมก็คิดว่าเขาทำได้ดีในส่วนของเกมรับที่จะลงไปช่วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ทางฝั่งขวา จมูกอย่างไวเมลเลอร์ชมความกระหายประตูของโชตา เนลเมลเลอร์นะครับอดีตกองหน้าคนดังของลิเวอร์พูลชื่นชมการเล่นสุดอันตรายและสุดกระหายของดิโก้โชตากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสที่ทำประตูแรกในฤดูกาลนี้ให้กับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลได้แล้ว โชตาเบิกประตูแรกของตัวเองในการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ได้จากการที่ชนะบอร์นมัธ 3-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาดูสดมากดูกระหายจริงๆเขาเล่นในตำแหน่งถอยต่ำในตำแหน่ง False Nine และพุ่งเข้าไปหาคู่แข่งเมลเลอร์กล่าวเขายังเป็นตัวอันตรายเช่นเดียวกันและเขายังปรับตัวเข้ากับหน้าที่ในเกมรับด้วยเช่นเดียวกันเขาตัดบอลได้อย่างยอดเยี่ยมฟอร์มการเล่นดีมากจากโชต้าและผมก็ดีใจที่ได้เห็นเขาทำประตูแรกในฤดูกาลนี้ ใครบ้างเอ่ยทีมร่วมพรีเมียร์ลีกค่าตัวประเมินสูงสุดในฤดูกาลนี้ รวมทีมนักเตะในศึกพรีเมียร์ลีกที่มีค่าตัวโดยประเมินสูงสุดในแต่ละตำแหน่งในฤดูกาลนี้โดยยึดตามหลักข้อมูลจากทรานเฟอร์มาร์เก็ต ผู้รักษาประตูอารอนแรมเดลมีค่าตัว 40 ล้านยูโร แบ็คขวาเทนต์อเล็กซานเดอร์โนค่าตัว 65 ล้านยูโร เซนเตอร์ฮาฟรูเมนดิอาร์ค่าตัว 80 ล้านยูโร เซนเตอร์ฮาฟยอสโกกาดิโอค่าตัว 75 ล้านยูโร แบ็กซ้ายลุคชอค่าตัว 42 ล้านยูโร กองกลางตัวรับดีแคนไร90 ล้านยูโร กองกลางมาตินโอนากาด 90 ล้านยูโร กองกลางบาร์นาโดซิวา 80 ล้านยูโร ปีกขวาบูกโยซาก้า 120 ล้านยูโร กองหน้าเออร์ลิงบลาสฮาลัน 180 ล้านยูโร และปีกซ้ายฟิลโฟเดน 110 ล้านยูโร เต็มๆเลยครับ เผยแอคชั่นแข้งหงส์ขณะที่เอนโดถูกเปลี่ยนตัวลงสนาม เผยคลิปที่ให้เห็นถึงปฏิกิริยาของบรรดานักเตะลิเวอร์พูลหลังวอตารุเอนโดนักเตะใหม่ของทีมถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากำลังกลายเป็นไวรัล การประเดิมสนามให้กับสโมสรใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสโมสรยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเป็นช่วงเวลาที่น่ากังวลสำหรับทุกๆคนแต่เพื่อนๆร่วมทีมแสดงให้เห็นถึงกำลังใจที่พวกเขามีให้ต่อวาตารุเอนโดนักเตะที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามาไม่กี่ชั่วโมงโดยแข้งทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้เซ็นสัญญากับทีมแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์ด้วยค่าตัว 16.2 ล้านปอนด์และลงสนามไปแทนที่โคดี้ กักโปหลังจากเวลาการแข่งขันผ่านไป 1 ชั่วโมงและเป็นการประเดิมสนามของเขาในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากล้มเหลวในการเซ็นสัญญากับทั้งมอยเซส ไกเซโดและโรเมโรลาเวียซึ่งทั้งคู่เลือกไปซบเชลซีเหนือหงส์แดง เจอร์เก้นคล็อปเองก็หันมาให้ความสนใจไปที่เอนโดในการเสริมทัพในแดนกลางนักเตะในวัย 30 ปีถูกนำเข้ามาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรับสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ก่อนที่จะย้ายทีมเอนโดลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 133 เกมให้กับทีมเก่าของเขาอย่างสตุตการ์ดรวมถึง 33 เกมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจากฤดูกาลที่แล้วและเป็นนักเตะที่ฉายแสงออกมาท่ามกลางฤดูกาลที่ค่อนข้างวุ่นวายของพวกเขา เจอร์เก้นคล็อปต้องการให้นักเตะคนล่าสุดของเขาลงสนามสามารถสร้างอิทธิพลต่อทีมโดยรวมเนื่องจากกุนซือชาวเยอรมันต้องการให้ลิเวอร์พูลกลับมามีลุ้นท็อปโฟร์และดูเหมือนว่าบรรดาขุนพลเรดแมชชีนในปัจจุบันจะเข้าใจถึงบทบาทที่เอนโดต้องลงเล่นในฤดูกาลนี้และพวกเขาก็ต้องการแสดงให้เจ้าตัวได้เห็นถึงการสนับสนุนก่อนที่จะได้สัมผัสฟลอร์หญ้าในสนามหญ้าแอนฟิลด์เป็นครั้งแรก แฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งที่ใช้ชื่อบัญชีทวิตเตอร์ว่า The WWA Road ได้โพสต์คลิปในทวิตเตอร์และนับตั้งแต่นั้นก็กลายเป็นกระแสไวรัลโดยแฟนๆซาบซึ้งกับความรู้สึกของความสามัคคีกันและกันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรของบรรดาขุนพลหงส์แดงและการลงสนามในขณะที่บรรดาแฟนๆในแอนฟิลด์กังวลใจหลังจากประตูที่ 3 ของทีมไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับเอนโดในการสร้างความประทับใจครั้งแรกอย่างไรก็ตามในขณะที่เขาเตรียมพร้อมเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองผู้เล่นจำนวนมากก็พร้อมที่จะเข้าร่วมช่วยเหลือและร่วมเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของพวกเขาโดยที่ข้างสนามเจอร์เก้นคล็อปบอกแท็กติกเพื่อเปลี่ยนวิธีการเล่นของทีมขณะที่เปลี่ยนตัวขณะเดียวกันจะเห็นได้ชัดเจนว่าสเตฟานบาสติกเข้ามาแตะหลังเอนโดเพื่อเป็นกำลังใจ เช่นเดียวกับแอนดี้โรเบอร์สันที่เข้ามาสวมกอดเอนโดพร้อมกับให้กำลังใจในขณะที่เขาเตรียมพร้อมที่จะเข้ามาแทนที่กัตโปในตอนที่เหลือเวลาอยู่อีก30นาทีและเมื่อก้าวขาลงไปในสนามในฐานะนักเตะหงแดงเป็นครั้งแรกก็จะเห็นกองหน้าอย่างดิโกโชต้าและดูโอกัปตันทีมเทมอเล็กซานเดอร์โนและเวอร์กิลฟันไดก็เข้ามาร่วมให้กำลังใจอดีตแข้งสตุตการ์ดอีกรายด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าอยู่กันเป็นครอบครัว คุณรู้หรือไม่โดมินิก สบอสไลและอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ทั้งคู่ชนะในการดวลบอลร่วมกันมากถึง 22 ครั้งแล้วในการเจอกับทั้งเชลซีและบอร์นมัธใน 2 นัดแรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ คู่หูที่ลงตัว หากย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็คือฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นั้นฟามิโย จอร์แดน เฮนเดอร์สัน เจมินเนอร์ ฮาวิเอเลียต ติเอโก อาคันตาลา ทั้งหมดรวมกันชนะการดวลบอลเพียงแค่ 18 ครั้งใน 2 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกเอง แต่นี่ 2 คนโดมินิก สบอสไลและแม็กอลิสเตอร์ 2 คนทำได้มากถึง 22 ครั้ง ซึ่งทำลายสถิติ แดนกลางคือหัวใจสำคัญของเกมการแข่งขัน เมื่อแดนกลางมีความแข็งแกร่ง ทีมก็มีโอกาสที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้มากยิ่งขึ้น และตอนนี้แผงกองกลางของลิเวอร์พูลดูเหมือนว่ากำลังจะพบกับความสดใสอีกครั้งหนึ่ง เห็นด้วยอย่างงามนะฮะ เนื่องจากทั้งสองคนนี้พลังเหลือล้นแม็กอลิสเตอร์และโดมินิก สบอสไลเห็นได้ชัดเจนว่าเกมกองกลางของลิเวอร์พูลเคลื่อนที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ไม่เหมือนกับกองกลางเมื่อฤดูกาลก่อน ที่จอร์แดนเฮนสัน เจมส์มิลเนอร์ ฟามิโยนะครับร่วมกันลงเล่นทำให้กองกลางลิเวอร์พูลของเราเหมือนดูช้าๆ แต่พอได้2คนนี้กลายเป็นลิเวอร์พูลค่อนข้างเล่นเร็วในแดนกลาง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ